สวัสดีครับ ครับขอบคุณสมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ก็มาตามผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีนะครับลาวทีวีผลออก 80379 ใครนำไปวิ่งไปรูดทั้งสองตัวเข้าเลยเนาะครับจุดวินเข้าที่ 03ครับเสียดายนะครับ 3 ตัว จับไปที่ 203นะครับ ส่วนตัวเจาะไม่เข้านะครับ เพราะว่าเลขเด่นมันมาด้วยกันนะครับ ในแนวทางผมก็พูดทุกครั้งนะครับ ว่า จับชุดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกัน หรือว่าเลขเบิ้ลนะครับ ให้นำเลขเด่นไปเบิ้ลนะครับ <coughs> ครับต่อที่ ลาว HD นะครับลาว HD ก็ ไอทีวีถือว่าชุดวินเข้านะครับ กับชุดวินเข้านะครับ วิ่งรูดก็เข้าเนาะเข้าทั้งสองตัว ส่วนลาว HD นะครับลาว HD ก็ วิ่งรูดเข้าเนาะนะครับ เข้าที่6ส่วนชุดวินก็68เสียดายว่ามัน ไปอยู่ด้านหน้านะครับก็เน้นให้68เลย มันเบิ้ลหน้าไม่ได้เนาะนะครับถ้าจะเบิ้ล668มันออกเบิ้ล88ไอ้866นะครับ ถ้า668ยังได้ลุ้นนะครับ ก็จะไปอยู่ในตำแหน่งหน้าเนาะนะครับก็เจาะไม่เข้าเข้าวิ่งรูดอย่างเดียวคือเลข6ครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับ <coughs> ลาวสตาร์ผลออก61052นี้ตัวเน้นผมเข้าแค่เลขวิ่งเนาะนะครับ เด็ดวิ่งรูด ส่วนจุดวินนะครับจุดวินผมเข้าที่52ก็จับ52ให้เนาะจบที่62นะครับเห็นไหมครับ เลขเด่นมันไปอยู่ด้านหน้า หลักร้อยที่52ลงล่าง3ตัว มันไปมาด้วยกันเนาะนะครับ ก็ถือว่าชุดวินเข้าเนาะนะครับ52นะครับวิ่งรูดก็เข้าที่เลข6เลขวิ่งอย่างเดียวรูดไม่เข้านะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางในวันที่ 22 นะครับวันนี้ใครได้ก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกด้วยเนาะ นะครับ กลับมาตามกันต่อวันที่ 22 เดือน 7 2568 มาดูลาวทีวี ลาวทีวีนะครับ วันนี้ชุดวินได้เลข 47 890 เลขเด่นนะครับ 4 กับ 7 เน้นในที่เลข 4 นะครับ ก็เจาะที่ 48 49 40 3 ตัวนะครับ จับให้ 2 ชุดนะครับ 749 แล้วก็ 649 3 ตัวท่านสามารถสลับตำแหน่งกันได้นะครับ สลับตำแหน่งกันได้ ตัวที่ผมเน้นก็มีอยู่ 49 เนาะนะครับ 49 เป็น 49 ก็ระวังเลข 6 ด้วยนะครับ 49 46 ส่วนใครใช้เลข 7 นะครับ ก็ระวังเลข 1 นะครับ เลข 7 ระวังเลข 1 ถ้าเป็น 7 ก็จะเป็น 78 79 70 นะครับ ก็อย่าลืมเลขเด่นด้วยนะครับ หรือว่าใครต้องการเล่นเลขเบิ้ลก็เอาเลขเด่นไปเบิ้ลนะครับ 4477 นะครับ ทุกแนวทางนะครับ เอาเลขเด่นไปเบิ้ลนะครับ ครับต่อที่ลาว HD ลาว HD วันนี้ชุดวินได้เลข 81096 เลขเด่นได้ 8 กับ 1 <coughs> ผมเน้นในที่เลข 1 นะครับ 1 ก็ระวังเลข 7 นะครับ จะจับให้แค่ 3 ชุด จะเป็น 10 19 ก็ 16 เลขเด่นก็ 1881 นะครับ ส่วน 3 ตัว จับไปที่ 810 ขอกลับแล้วกันเนาะกับเป็น801แล้วก็901กับ3ตัว เป็นตัวที่ผมเน้นให้ก็เป็น01เนาะ01 01กับ09นะครับ ก็น่าลุ้น ใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับจับเอาในชุดวินเลย เน้น1ระวัง7นะครับ กับต่อที่ลาวสตาร์ ชุดวินวันนี้ได้เลข07 8 9 4ส่วนเลขเด่น ได้0กับ7วันนี้ผมเน้นในที่เลข0นะครับก็จะเป็น08 09 04นะครับใครชอบเลข7ก็จับ78 79 74นะครับวันนี้เน้นในที่เลข0ก็เลยจับเฉพาะเลข0ถ้าใครชอบ7ก็จับที่เลข7นะครับยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับจับก็จะได้6ชุด รวมเลขเด่นมาด้วยกันเป็น7นะครับแต่ถ้าว่าท่านวินเอา ท่านจะได้ทั้งหมด10ชุดนะครับ กลับมาดู3ตัว จับไป2ชุดนะครับ จะเป็น608แล้วก็708กับ708ครับก็ตามนี้เนาะนะครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ต่อไปนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคในวันที่ 22 เดือน 7 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ